7,655 นะครับ ก็ทำกำไรไปแล้ว ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าทุกท่านมีระบบของ Genio ทุกท่านก็จะสามารถทำกำไรนะครับ ง่ายๆแบบนี้แหละครับ ตอนนี้นะครับเราได้ออกออเดอร์ไปในคู่ทองครับ ตอนนี้ระบบของ Genio นะครับ สามารถนะครับทำกำไรไปที่ 1,800 เหรียญแล้ว จังหวะนี้นะครับให้ทุกท่านมาสังเกตเลยนะครับ ที่เราได้ออกออเดอร์นั้นนะครับ เนื่องจากนะครับสัญญาณของระบบ Genio นะครับ เส้น GN Line นะครับบ่งบอกอย่างชัดเจนเลยครับ มีแนวโน้มไปในทิศทาง buy ครับ ประกอบกับแท่งราคานั้นนะครับ ก็ยืนอยู่เหนือเส้นม่วงครับ หรือว่าเส้น moving นั่นเองนะครับ ในจุดนี้ให้เรามาดูสัญญาณ confirm อีกครับ ก็คือ volume 1 ชั่วโมงที่เราเรียกกันว่า GNH1 เนี่ยนะครับ จะสังเกตได้ว่าแท่ง volume นั้นเป็นสีเขียวและกลับตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ ประกอบกับสัญญาณ GN Zone นะครับ ตรงนี้เป็นการบ่งบอกแนวโน้มชัดเจนเลยครับว่า volume กำลังไปเป็น volume buy ครับ และ volume 4 ชั่วโมงนะครับ หรือว่า GNH4 นั่นเองก็กลับตัวขึ้นไปนะครับ เป็น volume buy อยู่ด้านบนแล้วนะครับ และก็สัญญาณ GN10 ครับด้านล่างนะครับ จะสังเกตได้ว่าเป็นสีเขียวนะครับ 4 จุดเลยนะครับ จุดนี้บ่งบอกแนวโน้มไปในทิศทาง buy อย่างชัดเจนเลยครับ ตอนนี้นะครับวิ่งไปที่ 2,500 เหรียญแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าระบบ Genio จะสามารถเก็บ profit ให้เรานั้นได้เท่าไหร่ครับ 2,700 เหรียญแล้วนะครับ 2,700 เหรียญแล้ว ก็เก็บ profit 2,786 เหรียญนั่นเองครับ วันนี้ที่เทรดมานะครับ profit ร่วมนะครับ 7,655 นะครับก็ทำกำไรไปแล้ว ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าทุกท่านมีระบบของ Genio ทุกท่านก็จะสามารถทำกำไรนะครับ ง่ายๆแบบนี้แหละครับ